สวัสดียามเย็นนะครับ ยามตะวันบ่ายคอย จะมืดแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้ผมก็จะพามาดูเอ่ย ปั๊มระบบน้ำแบบ ชั่วคราวฮะ แบบเล่นๆนะแม่บ้านเป็นคนทำ ก็มาดูฮะผมซื้อปั๊มให้แกอยู่ เป็นปั๊มตัวเล็กๆฮะปั๊มครึ่งแรง ปั๊มไม่ใหญ่หรอกปั๊มครึ่งแรง กินไฟก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบวัตต์ครับซื้อมาให้ที่แรกก็กะว่าจะให้ แกทำเป็น ปั๊มโมบายปั๊มรถเข็นนะ ปั๊มรถเข็น คือเวลาจะรดตรงไหนเราก็เข็นไปเข็นไปแล้วก็ แล้วก็เอาเอาทางดูดทางดูดนี่ค่ะทางดูด ทางดูดจุ่มลงไปในน้ำ ตรงทางดูดเรามันก็มีมีฟุตวาล์วครับมีฟุตวาล์ว แต่ทีนี้แกบอกว่าขี้เกียจกรอกน้ำแกก็เลยทำมาเป็นแบบนี้เลย ก็มาเลยเลยมามามา มาเป็นระบบน้ำใส่ท่อ พี อี เลย เนี่ยครับ ไปยาวถึงนู่นเลยสองข้างที่เป็นสามทางครับ สามทาง ยาวไปถึงนู่นเลยโค้งไปเลย โค้งไป เดี๋ยวเราจะมาทดสอบมาลองดูเลยครับว่า work ไหม แต่เขาบอก work พอได้อยู่ ลดลดลดเวลาการ รดน้ำต้นไม้ไปได้ได้เยอะเลย แล้วเราก็เอาช่วงเวลานี้ไปรดทางโซนอื่นอ่าตอนนี้เราเสียบแล้ว แม่บ้านบอกให้ปิดฝั่งนี้ก่อนให้น้ำมันไปทางโน้นก่อน นี่ นี่น้ำก็ พุ่งดีครับ เป็นสปริงเกอร์หัวงูเห่าฮะ ทางนี้ยังไม่มีเราก็ปิดไว้ก่อนทางนี้มีต้นไม้นี่ ก็โอเคครับพอได้อยู่ เนี่ย พอได้อยู่ฮะนี่ นี่ไอ้ฟักทองฮะนี่ได้ จะได้กินแล้วครับฟักทอง <laughs> เริ่มมีผลผลิตออกมาแล้วออกดอกเต็มไปหมดแล้วเนี่ย อีกไม่นานเราก็ได้ฟักทองกินแล้วครับ เนี่ยระบบน้ำแบบ แม่บ้านทำฮะแบบผู้หญิงทำแม่บ้านทำชั่วคราวฮะ นี่ครับ เดิน อ๋อนี่ นี่ไปฉีดให้ไผ่อ๋อ ให้ต้นไผ่ นี่ครับ ยาวไปถึงนู้นเลยนะนู้นเลย นู่นเลยเดี๋ยวเราจะไปดูอีกโซนนึงฮะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกโซนหนึ่ง เพราะมันต้องเปิดทีละโซนนะไม่งั้นแรงดันน้ำไม่พอ เปิดทีละข้างซ้ายขวา แต่แม่บ้านบอกให้เปิดโซนตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไปเปิดทาง ขวามือ เดี๋ยวเราไปเปิดขวามือเลย เปิด แวบอ่า ทางนี้ก็จะ drop ลงมาหน่อย แต่ก็ยังจะไหลอยู่ จะ drop ลงมาหน่อยความแรง แต่ก็ยังยังพอจะไหลอยู่ครับ ก็แกก็ทำสนุกสนุกเล่นๆของแกไป ยามว่างๆไม่มี ลด เวลาการลดน้ำไปได้เยอะเลยแล้วเราค่อยๆไปลดโซนอื่นๆเอาเพราะมีโซนอื่นๆให้ลดเยอะครับ โน่น นี่ นี่ฮะ นี่ฟักแฟง ใกล้ได้กินแล้วฟักแฟง นี่นะ นี่ พอได้ฮะพอได้เยอะ ทำเล่นๆไป ระบบชั่วคราวฮะตอนนี้เราปอต่อชั่วคราวก่อน เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะทำระบบใหญ่แล้ว จะใช้ปั๊มสองแรง ลดให้ได้ทั่วสวนเลย ตอนนี้ใช้นี้ไปก่อนนะชั่วคราวก่อน นี่ฮะฟักแฟงลูกนี้น่าจะกินได้แล้ว น่าจะเด็ดได้แล้ว ดูขนาดเนี่ย นี่ โอ้ น้ำกระเด็น <laughs> น้ำกระเด็นโดนจอครับ เอาครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรฮะพามาดูระบบน้ำเราบนหลุมพอเพียงของเรา นี่ก็เกิดแล้วไอ้หนาม ครับ บนหลุมพอเพียงที่เราทำไว้อะ นี่เราจะค่อยๆปลูกแล้วหลุมพอเพียงก็เหลืออีกสิบกว่าหลุมก็เสร็จแล้วครับวันนี้ก็ทำไปอีกสิบห้าหลุม ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหลุมเราจะคุมหน้าดินหลุมพอเพียง ใกล้เสร็จแล้วเหลือสิบกว่าหลุมอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จ ก็เสร็จแล้วเราก็จะไล่ปลูกเลย จะไล่ปลูก นี่ครับ อ่าครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คอยติดตามดูกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ